สวัสดีครับพี่น้องช่องป้องไปสู้ๆทุกคนครับ วันนี้ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
เกี่ยวยังกัน
อ่ะ
เกี่ยวยังกัน
เอ่อเรามาหามายังนี่
เปิดเปิดเปิดออกไปปุ๊บเจอสระน้ำวะ
เอ้ยบรรยากาศดีมากเลยพี่น้องมา
คนครัวเบ้
ครับผม
ย
เรามาบรรยากาศดีมากเลยพี่น้องเพิ่นไปรักแหผู้ใดมาเออแหเพิ่นนี่หว่า
เออแหเรา
เออแหเพิ่นเพิ่นเอาแหเพิ่นมานำเด้
ใครอยู่ เออเออแหเม็ดนี่แหละมันยังไงแหน้อยบ่ได้เรื่องดอก
เออเพิ่นเอาแหมันมานำ
เอาคันคนหูจักความมัน
โอ้บ่เพะ พื้นหน่อยยาวลง
แมน
คันคนหูจักความมันบ่เฮ็ดหยังมันเป็นสีคือๆดอกคันบ่คือมันบ่หูจักความเด้
เขาคนบ่จักความเป็นจังไดครับ
ข้อยเห็นมันขาด
ปลาคอก็หลายเด้ปลาคอ
คน
เนี่ยข้อยเห็นมันขาดข้อยสิมา
คนหูจะความ
โอ้ขนาด ขนาดเพิ่นบอกว่าขนาดเพิ่นบอกว่าแหเพิ่นบ่ขาดเด้
บ่ได้ว่าจักเที่ย
เออ
คนหูจะความในอันจะซื้อแหดังเดียวกันวะต่อ
อืม
โอ้ยอย่ามาเว้าเถอะ
ซื้อสามผืนก็ซื้อดังเดียวกัน
อย่าอย่าอย่า
เนี่ยพี่บ้าใส่ตา
ให้ผมซื้อแหน่ะก็บ่ให้ผมซื้อผมอยากซื้อแฮงโอ้ยเพิ่นบ่ให้ผมซื้อแหพื้นนั้นซื้อดอกเจ้าบ้านอยู่ไสบ่รู้เลยลืมแล้ว
อันแถวนี้แหมันต้องใส่ตาพี่แถวมัน
บ่อันเมื่อนั้นผมเห็นแหแล้วผมอยากได้แหพื้นนั่นเพิ่นบ่ให้ซื้ออ้ายน่ะ
นี่นี่แหมันแหกระเทือนตัวนี้
ฮะ
<laughs> แหตากระเทือน
เนี่ย
เป็นจังไดครับ
มันตาหน่อย
บ่ตาน้อย
นั่น
อันนี้ยังน้อยเห็นป่ะตอนเราของโตเด้
เออ อ่าจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปจับออกมา
นั่นแหปลาขาวดอกมันนั่น
นี่นี่พ่อแล้วแหอันนี้เด้
<laughs>
บ่น้อยน้อยวะน่ะ
อันนั้นมันก็ได้อยู่ปลาใหญ่นั่นมันบ่เกาะสุบตานั่นหมู่นี้หมู่พวกนี่สุบตา <laughs> ปลดยาก
อืมอืม
<laughs> แม่นบ่
แม่นเออ
<laughs> เขาเลยเอิ้นแหกระเทือน
เออเดี๋ยวมื้ออื่นผมจะพาไปเอาแหเอาแหไปว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไปโดมโดมเสร็จเรานั่งซาเล้งเราไปเลยไปเอาปลา
มื้ออื่นออกสี่สี่ทุ่มติจากโดม
มันสองทุ่มนี่แหละมัน
ฮะ
สองสามทุ่มเลย
บอสโจเพิ่นไปใส่กุญแจบักม่วงอิหยังนี่
โอ้ยใส่แจบักม่วงว่าซั่น
หาหาแล้วเห็นแล้ว
ญาติบักม่วงเหี่ย
<laughs> โจมาแดนเซอร์มาเอาบักม่วงไปกิน
เอา
แกะกุญแจออกใส่ไว้ซุเนาะ
มือมือเขาโดนเมื่อนั้นเดนเซอร์ไปเอาของเราเหมือนอีหลีนี่น่ะ
เออ
เออก็ของเราหั่นล่ะเว้าถึงอะแต่ว่าผมอะผมบ่เอาดอกผมอะ
มันก็อยู่ทางเขาพอดีเนาะ
ว่าเราก็เฮ็ดเอ่อเฮ็ดอันนั้นซื่อๆ
เราบ่ได้แพงดอก
ผมเดี๋ยวผมอะเดี๋ยวกลับไปนี่หาบ่ให้เดี๋ยวไปเอา
เออมันก็เหลือแต่ด้วยน้อยๆเนาะ
บ่แม่นดอกมันมันตากแดดแล้ว
วันที่มันเอากุญแจใส่ขวดใส่ขวดไว้ <laughs> มันเฮ็ดคอนเทนต์นะกับเมียเพิ่นน่ะ
อืม ก็นึกว่าไกลนะบ่ไกลเนาะมันว่าสิพาไปคลองเสียวคลองเสียวอยู่ไสคลองเสียว
นี่เสียวนี่
นี่เสียว
น้ำลึกบ่
สนามเฮียนี่ว่ามันบ่มีน้ำน้ำน้อยๆเหลือน้อยๆซ้ำกันนี่ล่ะ
อยู่หม้องนี้ปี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 มันบกไหมผมอยู่บ้านอยู่เด้
เออ โอ้ยนี่ปลาหลายอยู่นี่
เขาเจ้าว่าปลาเกนี่
ฮะ
มีป่ะ
หลาย
มันเป็นคลองบ่นี่
แม่นอ้อมบ้าน
โอ้ยจะไปเอาหม้องเดียวกักเดียวนี่ก็ได้โลดนี่เอา
อันนี้อันนี้เพิ่นบ่แพงกันบ่นี่
นั่นข่อยเฮ็ดเฮาไว้ข่อยลงไปเที่ยวไอ้
บ่อันอันนี้ของ
ภูเก็ต มันแห้ง
ของสาธารณะตินี่
แม่น
โอ้ยนี่มีหม่องเอาปลาไหม
อัน
เออ
อัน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 นี้เป็นปลาหยังพ่อใหญ่
หวานฟังนี่ดีกว่าลุง
เออแม่นแม่น
บ่ย
หวานฟังนี่ดีกว่า
<laughs> มันบ่
บ่บ่บ่
มันบ่หลายดอกเวลา
ฟังนี่อะเว้าอีหลี
อยากได้ปลาธรรมชาติ
เออ
มันก็ธรรมชาติคือกัน
โยนจั่งใดก็ถูก
อันนี้ปลาหยังเอาเอาฟังพี่เอาฟังพี่
บ่ได้เลี้ยงอิหยังดอก
เออเอาฟังนี่ฟังนี่โว้ยมันบ่มีสิทธิ์
เอาลองมึงก็ได้
ฟังพี่
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนแค่นี้แหมัน
บอกว่าเอาแหนี่แหละแต่ไง
โอ้ยมันบ่ค่ามันตัวใหญ่
โว้ ยพูดอ่ะ
เฮ้ย ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงไงไงเอาเอาแห
เอาเรือออกเอาเรือออก เฮ้ยข่อยได้เรือแล้วข่อยบ่ลงดอกฟังนี่เจ้าวานโลดวานวานที่นี้ก็ได้กินปลาน่ะ
ปลาโดว่านี่ตกเป็นสิบโลทีนี่
คุณอ่ะ
เอ้ย
กินปลาตะเพียน
เลิก เลิกบ่
นะ
มีเลื่อนต้องเลิกกันบ่
มันบ่เลิก
น้ำใส่มาเลิกอยู่นี่เบิ่งนี่เบิ่ง
เออบ่เลิก ไป
มันก็ซ้ำกันกับอยู่ในบ่อนี่ล่ะ
มันก็ส่วนหน่อยๆมันก็ว่ากูผูกแหอยู่นี่ไหม
เฮ้ยดิเฮ้ยเร็ว
พอปลาโดกินปลาตะเพียนปลาตะเพียนตัวซ้ำนี่กัดเดี๋ยวเต้าหัว
อ่า
ฟู่ขับน้ำอยู่เบิดแล้วล่ะคือ
อืมอืมไปไปเว้าจังซี่ก็น่ารักอยู่ถ้าเว้าฟังนี่ผม
บ่มันเลยเนี่ย
มันมันบ่ขนาดผมยังว่าบ่ลงเลยผมยังว่าบ่ลงเลย คุณจะไปเอาแหคุณมาพุ่นน่ะ อันแรกผมผมว่าผมจะซื้อแห
โอ้ยบ่ไหวแล้วแหนั่นใหญ่เพิ่นวะ
โอ้ยนะผมไปเห็นแหเพิ่นเอิ้นผมมาอย่างดีเลยซื้อแหเพิ่น
ผมว่าป่านนี้ดอกจังพอกระเทิน
ซ้ำกันล่ะเก่าศอกคือกันล่ะ
เมื่อเพิ่นให้ผมผมว่าจะซื้อแหเพิ่นบ่ให้ผมซื้อจ้อย มันเป็นแหพี่อี
โอ้ ใส่พี่
พี่อีเลย
อืมจักบาท
ฮะ
จักบาท
จักบาทไอ้ ไอ้
จักเหลียว
ไอ้จักบาทกับมื้อนั้น
โอ้โหลืมแล้ว
สี่พันห้า บ่เอาดอกมันแพงสำหรับผมจะเอา บ่ให้เอาจ้อย เสื้อจะไปบางบางครั้งบางคราวอย่าไปเชื่ออาจารย์วัน ถ้าเราอยากได้อะไรเราซื้อเอาเลย
ตาใหญ่ปานใด ตาใหญ่
มีความสุข
ตาใหญ่ปานใด
ตาใหญ่ส่ำนี้มั้ง
โปแก้งนี่ละโปแก้ง ประมาณ สี่เส้นมั้ง
สองจุ่ม
สี่เส้นห้านี่ล่ะ
สองจุ่ม
ผมก็อยากได้พี่อีเด้ผมอะ
มัน มันอาศัยว่ามันเหนียว
นั่นแหละอาศัยมันเหนียวลง ลงต่อลงหยังเฮายำก็บ่ขาด
แม่น แม่น
อันนี้ยำต่อบ่ได้เด้นี่ขาดเบิดเห็นบ่นี่ ยิ่งยิ่งนานยิ่งกรอบ
อยู่นี่จ้างเขาสานหมื่นหนึ่งบ่ดิ
เออ
อืมจ้างเขาเลย
เออ
พร้อมพร้อมเอ็นเอาพร้อมพี่อี
เฮาซื้อให้เบิด
แต่เราคือจ้างเพียงแท้
ซื้อให้เบิดโอ้
จัก
โอ้ยผมตามราขายก่อนนะเจ้าสั่งขาย
แสดงว่าพื้นนั้นถือตัวสั่นพื้นอยู่สี่พันห้าถือตัวสั่น
ถูกถูก
แม่นถูก
บ้านนี้
คนอื่นเขาขายหกเจ็ดพัน พื้นนั่นน่ะสี่พันห้าถูกมากไอ้เพิ่นบ่เอาผมไปหาถามมาแล้วหกพันขึ้น
บ่
มันสิบเอ็ดศอกก็เอาหมื่นหนึ่ง
แม่น
อันนั้นสิบ
อันนี้สิบสองศอก
อันนั้นสิบว่าสิบศอก
พูดน่ะ
สิบศอกแหแหสี่เส้นห้า
บ่เอาเส้นใหญ่ด้วย
แหมื้อนั้นมันบึกบึนมันลุยได้อี
เอออันนั้นก็ลุยได้เพิ่นบ่เอาเด้อมื้อนั้นน่ะ
เออ
ไปไอ้ไป
เอาอันนี้ธรรมชาติครับ
ไอ้เออเออ
แมนแมนแมนเอาไม่ปลาดูพ่อแม่
นี่ปลาโดกับปลาน้อยสิถือปลาโดเลยเนาะ
ไปไงพ่อรุ่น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  เออ
วานเอาปลาขาวนี่แล้ว
ว่าเอาปลาโดนี่ละ
งั้นสิมักเอาเหอะ
น้ำมันเหย้าหอดใส่ เอาเหอะมันใส่เวลาผลมา วานเป็นเหอะ
ว่าเอาเรือไปได้บ่นี่
อ่ะ
ฮะ
เอาไปให้อย่าง
ไอ้
เรือผูกบ่
เอานี่ไว้ซื่อดิ
อ่ะจะไปให้อย่างไปจะไปอย่างเรือไป
มันถ้า
นั่งเรือดอกผมบ้าน
เอาหอบใส่ขึ้นขึ้นมา
ครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศนี่ผมอยากมีบ้านแบบนี้ละ ไม่ต้องหรูหรา ครับ เรือก็มีวุ้ยพายได้บัดนี้
โอ้หอบใส่สิ่งขึ้น
เออบ่หยังดอกพายได้อยู่
นี่มันสิมันสิเลิกอยู่บวกนี่ก็สิผ้า
ไหนไหน
นี่ละบวกนี่มันบวกเลิกมองไม้สักก็สิ
เลิกมันบ่
ผ้าเพียงกี่ตัวแรกเพียงเอวนี่ละ
โอ้ตาย เมื่อกี้เขาถามว่าเลิกบ่เพียงกี่นี่ซั่น เขาอยากได้เพียงข้อ
บ่เพียงดอกพ่อ
เจ้ากะ ตำนี่เจ้ากะ
เฮ้ยสิเพียงอยู่บ่ล่ะ บ่แน่ดอก เอานี่ก็สิอยู่ประมาณนี่ละ
อ่ะทำได้ก็เอาแล้วพี่น้องเฮามือนี่
มันลมเด้ล่ะลมเด้
ฮะ
ลมเด้
ลม
เออ ลม
ไอ้เพิ่นบอกว่าน้ำบ่เลิกดอกแต่ว่าลมว่ะ
ลมเป็นตรงมันเป็นต่างไป พักบก
โอ้ยคันผสมเนาดำๆยากนี่นอนเนี่ย
เดี๋ยวให้อาจารย์วันโซโร่ครับมื้อนี้ โซโล่ เอามาชมว่าเขาจะได้ปลาบ่ได้ปลาครับพี่น้อง
กดน้ำ
เราบ่ค่อยเฮ็ดดอกเราบ่ค่อยเฮ็ดดอกแต่ว่าคัน
ปลาจะคืออะไรคือได้ปลาหลายแท้พี่น้อง
ไปยี่มาดว่างั้น
บาทเดียวเลยบ่นี่
ฮะ
แต่ว่าคันอันบักสุกไปทอดไปนี่เอาอยู่แต่ว่า
แล้วให้อย่างแล้วเนี่ยเรียบร้อย
เออ
อ่
นี่
แต่ว่า
าจะคือเก่งแท้
เป็น บ่เพิ่นบ่เอาดอก
อื้อหือจะวันอยู่น้องนี่นะ อ่าพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องน้องนี่เลยนี่ โอ้ยเก่งแท้บ่ได้อันนี้ปลาธรรมชาตินะครับ ฮะ โอ้ยจะไปไล่เป็ดเขาจะเนี่ย ฮะ
หลักฐานบ่
ฮะ
หลักฐานบ่
สุดยอดเลย ต้องยอมรับได้ว่าเพิ่นหากินเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
ว่ามันหาว่ามันว่ามันหากินจริงแต่อยู่ในผ้าเขาเนี่ยอยู่ในน้ำก็หาเป็น
ยืนก็ดี โอ้สุดยอดเลยเบิ่งพี่น้องเพิ่นหา
เอาแคปเลยที่ละเฮ็ดหน้าปกเลยที่ละ
อุ้ยเหรอ
ไป ขอบคุณอีพอลุงเล่าเลยที่ละผู้ผู้อนุเคราะห์
เออนี่ต้องขอบคุณพ่อนะครับ ขอบคุณพ่อที่พามา
ผู้อนุเคราะห์สถานที่
ขอบคุณพ่อที่ให้ปลา
ผู้อนุเคราะห์สถานที่
ครับขอบคุณครับเจ้าของบ้านนะครับพี่น้อง
พี่น้องเขานี่แหละพี่น้อง
พี่น้องของทาง
เออเป็นอัน
พ่อวันครับ ญาติลูกพี่ลูกน้อง
เป็นอันเป็นลุงของอันมหาไฟ กับพี่น้องกันตัว
โอ้นี่นี่แฮ อันนี้แฮแฮเอ็นเกี่ยวโอ้แฮ
โอ้ยแหได้ห้อง
โอ้แฮได้อันนี้ไอ้
เฮ็ดได้อะไร
เจ้าแข็งกล้องเข้าอีกเลย
เฮ็ดใส่งุ้มโง่เฮ็ดได้ตัว
อืม
อันนี้ได้ดำ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อที่พามานะครับ
เดี๋ยวมาหอยนี่
ขอบคุณ โอ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นี่จะไม่เอาใส่นี่
มาหอยนี่
เออ
กำลังสิหาเนี่ย
โอ้บสลาดเลยเจ้า ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อที่
หา
ที่ให้ปลานะครับวันนี้ สนุกสนานน่าเลย ครับขอบคุณพ่อวันนะครับหวานแหหากินเก่งครับ หวานบาดใดก็ได้ปลาเฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะอืม ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะพี่น้องนี่นี่เดี๋ยวผมยางมาเบิ่งครับ นี่ ครับมีปลากดนะครับ ปลากดปลากระเพียนปลากาครับ นะฮะปลากาปลากดครับ นี่ครับ นี่ได้ ได้กินแรงอยู่ครับพี่น้องมือนี้ ครับ ครับผมคลิปนี้เอาไว้สวัสดีนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ